อัญเชิญ มา มี ธุรกิจ อันใด
พระอาจารย์คะ คือว่าที่ที่เคยบอกกับเอ่อบอกกับพระอาจารย์ไว้นะคะว่าที่ดินแปลงคือช่วงนี้เอ่อมันเป็นช่วงปัญหาของชีวิตนะคะพระอาจารย์แล้วที่ดินแปลงเนี้ยมันก็อยู่ที่ธนาคารแล้วก็มีปัญหา
ตรงนี้ว่าจะ
ค่ะก็เลยว่าจะถามว่าถ้าถ้าเกิดว่าที่ดินแปลงเนี้ย คือตอนเนี้ยหนูใช้ใช้หนี้ธนาคารไม่ไหว หนูอยาก
บอกว่าตรงนี้จะให้
จะเอาไว้สร้างโรงเจ
จะไว้สร้างโรงเจ
หรือว่าจะขายได้ไหมคะ
จะขายอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้พระอาจารย์มาตรวจสอบดู
จะ ให้ ตึง ซื้อ หรือ
จะให้สมาคมซื้อหรือ
จะให้สมาคมซื้อหรือ
ท่านถามว่า จะให้สมาคมซื้อหรือไง
อ๋อ
ก็ถ้า
แล้ว
เราตัว
ครับถ้ามันก็ไม่มีเงินนะฮะช่วงนี้ถ้ามีก็อยากได้อยู่ครับ นอกจากเว้นถ้า อากงโจ้ทุกองค์ก็เมตตาเนาะ
ฮะ แล้วจะ เอา ที่
มา
มา
จาก
จากไหน
เอาเงินมาจากไหนจี้อะ
นั่นแหละครับ
คือให้ให้พระอาจารย์มาตรวจดูว่าอ่า ถ้าถ้ามันเป็นไปได้หนูก็จะไม่ขายอะค่ะ
แพง
แพงไหม
ไหม
อืมหมดทุกแปลงนี้ตั้งใจไว้ว่าประมาณ เก้าล้าน
สองข้าง
สองข้างฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งตรงนู้นด้วย
เท่า ไร
เท่าไหร่คะเนี่ย
นะ
เกาแปะบ่วง นอกไอตีหึงครับอากงสองที่ คืออาแหม่มถามว่าเราจะมีอาอากงจะช่วยให้เขาปลดหนี้ก้อนนี้ได้ไหมถ้าปลดหนี้ได้เนี่ยที่แปลงเนี้ยเขาก็อยากจะให้ตรงเนี้ยสร้างเป็นโรงเจครับอากง ถ้าปลดหนี้เขาปลดหนี้ได้ก็เขาก็จะเอาเนี้ย ที่แปลงเนี้ย ทำเป็นโรงเจที่อยู่ที่วังสะพุงครับ
จริง จริง นะ
จริงนะ
เอง ดวงเอง
ดวง ดวง
เอง ไม่ เลว ร้าย ขนาด นั้น จะ ขาย หรือ
ถาม
ถามก็บอกคือตอนนี้เขาเขาติดธนาคารเยอะอากง
ถามเนี่ย ดวงก็ไม่ได้วายขนาดนั้น
ค่ะคือตอนนี้มันมันมันรัดตัวมากเลยค่ะ มันรัดจนดิ้นไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์
คืออากงหาหนทางให้อาแหม่มเขาหน่อยว่าเขาจะได้ชดใช้ธนาคาร ถ้าชดใช้แล้วที่แปลงนี้ เขาอาจจะยกให้ที่นี่เป็นทำศาลเจ้า
อากงตาปลดหนี้ให้ทั้งหมด ทั้งหมดนี้ปลดหนี้ให้ทั้งหมดนี้แล้วก็อาแหม่มก็จะ
เรื่อง
เรื่อง
ให้หนึ่งหนึ่งแปลง
ทำ
ตึง
ตึง นำ ทำ ได้ แต่ ข้า
สงสัย
สับ
สงสัย
สงสัย ยิ่ง ว่า จะ หา
หา
จี
ชี้
มา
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 ทาง
ทาง
ใด
ใด
ได้
คือที่อ่ะถ้ายกให้แล้วอากงบอกแล้วเงินที่จะสร้างเนี่ย
อืม
จะหาจะเอาหาเงินจากที่ไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
จี้
เอาเงินจะให้
จะให้พี่แหม่มมันจะหามาจากไหน
เออ
ก็ขอเมตตาจากฟ้าล่ะครับ
อ๋อ
เมตตาจากฟ้าลอตเตอรี่สักคู่หนึ่งสักคู่
ห่อ
อ่า
แล้วกัน
เอาลอตเตอรี่ไม่คู่หนึ่งเฮีย
เงินนะครับของร้าน
สามสิบไทย
ทำ นะ ทำ ได้ ฮวงจุ้ย แม้ แม้
เลว
เลว ข้า ก็
แค่
แก้
แก้
ไข ได้ แต่
แต่
ที่ แถลง ไป ว่า จะ หา
ชี้
จี มา จาก ใด
ต้องให้ให้ท่านอากงแล้วก็ปรึกษาหารือกับท่าน อากงเซโจ้ด้วยนั่นแหละครับกับท่านสีทีด้วย ท่านสีทีท่านก็บอกว่าถ้าถ้าท่านจะเอาก็คงจะได้หมดนะประมาณนั้นนะครับ
ละ หวัง ละ วัง
รางวัล
ลาง
รางวัล
วัน
อืม
ไม่มี ดอก
หลัง
อย่างนี้อากง ให้เขาทำการค้าให้มีเงินเยอะๆได้ไหมอากง
ค่ะ ค่ะ
ห้า
ต้องข้อแม้ด้วยว่าภายในปีนี้หรือเปล่า หรือภายในกี่เดือน
เดี๋ยวนี้ยังดี
เอ่อที่ว่า
ไม่งั้นก็ต้องขายที่แปลงนี้
ใช่ค่ะ
ก็ถ้าถ้าไม่ไหวก็ต้องได้ประกาศขายนั่นแหละ
ประกาศขายให้ยังไงถ้าเกิดเขาขายได้ยังไงอาแหม่มเขาคงจะต้องหาหนทางมาช่วยกันอีกนะ
อ่า
ข
ครับ
ขาย
าย
ขาย
ไม่
ไม่
ได้
ได้
ดอก
ดอก
ถ้า ได้ ถูก ยิ่ง
ถ้าขายได้คือราคาถูก เศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจไม่ดี
แล้วงี้อากงแนะนำให้ทำไงอาแหม่มเขา
จริงจริง นะ ดวง เอง
ไม่
ไม่เลวร้าย
เร็วหรอก ดวงไม่ถึงขนาดนั้น
แบบไม่ต้องขายก็ได้อย่างเงี้ยนะคะกง รอดนะคะ
รอด
ผ่าน
ผ่าน
ผ่านกี่ปีแล้วครับอีกกี่ปีถามท่านเด็ก
อากงหนูน่ะมันยาก
นาน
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 ทาง ไม่
รื่น
รือเรียบ
ไม่เรียบ
ทางไม่เรียบ
ทางไม่เรียบทางขรุขระมีอุปสรรค วิบากกรรม
ตกลง
ตกลง
ปลงใจ
ปลงใจมา
มา
ตื้อ
อากงครับถ้าอย่างนี้เนี่ย ที่แปลงนี้อากงสามารถทำให้อาแหม่มอีขายได้ไหม คืออีขายได้เนี่ยต่อให้ตรงนี้ไม่ได้ทำโรงเจ
ไม่ไม่ค่ะ คือท่านบอกว่าขายได้ก็ราคา
บอก
บอก
ถูก
ไป
ต่ำ
แล้ว
บอกขายก็ราคา
เรา
ถูก
ถูก
ทำไหม
ได้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
มันจะคุ้มไหมล่ะพี่
ครึ่งต่อครึ่งนะคะ
ฮะ
เนี่ยค่ะ
อะไร
สี่